สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวการเข้าไปบริหารโครงการ แอร์พอร์ต เรลลิงค์ ของทางกลุ่ม ซี พี กันนะครับ บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม สาม สนามบินจำกัด โดยกลุ่ม ซี พี ซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวดราคาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการเข้าบริหารรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ โดยตามเงื่อนไขการประมูลรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินจะต้องรับภาระบริหาร แอร์พอร์ตลิงค์ ด้วย ล่าสุดทางกลุ่ม ซี พี จะต้องจ่ายเงินค่าใช้สิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านบาทให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมกับการ rebranding โครงการใหม่ทั้งเปลี่ยนชื่อ เอ อาร์ แอล และปรับโลโก้ให้รับกับรถไฟความเร็วสูงเพราะอนาคตไม่ได้มีแค่ แอร์พอร์ตลิงค์ และบริษัทกำลังทำข้อเสนอให้ผู้บริหารเลือกคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือน เมื่อได้แบรนด์แล้วจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านอื่นๆเช่นสีลักษณะเครื่องแบบพนักงาน แอร์พอร์ตลิงค์ มีทั้งหมด แปด สถานีได้แก่สถานีพญาไทราชปารภ มักกะสัน รามคำแหง หัวหมาก บ้านทับช้าง ลาดกระบัง และสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเปิดเดินรถจะมีรายได้จากค่าโดยสาร แต่ช่วงแรกคงไม่มากนัก เพราะผู้โดยสารลดลงอยู่ที่ สี่หมื่น คนต่อวัน จากเดิมก่อนโควิดระบาดจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คนต่อวันในการเข้าบริหาร แอร์พอร์ตลิงค์ นั้น บริษัทเตรียมเงินลงทุนช่วงแรก สองพัน ล้านบาท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการบริการระบบต่างๆ เช่น ระบบเบรก อาณัติสัญญาณ เพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูง โดยปรับปรุงระบบฮาร์ดแวร์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่น ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบวิทยุ อุปกรณ์ต่างๆ เนื่องจากไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่เปิดบริการมา สิบ กว่าปี พร้อมปรับปรุงตกแต่งสถานีและติดเครื่องปรับอากาศเพิ่มแสงไฟฟ้าส่องสว่าง รวมไปถึงการปรับปรุงการบริการให้รองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าเย็น โดยดัดแปลงขบวนรถ Express Line จำนวน สี่ ขบวน ปัจจุบันรองรับผู้โดยสารได้ สาม ตู้ต่อขบวน อีก หนึ่ง ตู้สำหรับขนสัมภาระกระเป๋า โดยจะปรับพื้นที่ให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น ขบวนละ สองร้อย คน รวม สี่ ขบวนอยู่ที่ แปดร้อย คน ช่วงแรกปรับปรุงรถเก่า เก้า ขบวนเป็น Express Line สี่ ขบวน และ City Line ห้า ขบวน ให้ขนผู้โดยสารได้มากขึ้น ระหว่างรอซื้อรถใหม่ที่ใช้เวลาผลิตถึง สอง ปี ตามแผนจะซื้อพร้อมขบวนรถไฟความเร็วสูงที่อยู่ระหว่างคัดเลือกระบบ ซึ่งมีเอกชนเสนอให้พิจารณาหลายระบบ เช่น ซีเมนส์ บอมบาริเอ อัลสตอม ฮุนได โลเทม จากเกาหลีใต้ ซี อาร์ อาร์ ซี จากจีน และฮิตาชิ จากญี่ปุ่น สำหรับการส่งมอบพื้นที่รถไฟความเร็วสูง ล่าสุด การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่าจะส่งมอบช่วงแรก สนามบินสุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภา ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ในเดือนสิงหาคม หรือไม่เกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามกรอบเวลา สอง ปี เมื่อได้พื้นที่จะเริ่มสร้างทันที โดยมีบริษัทอิตาเลียนไทยจำกัดมหาชน ก่อสร้างงานโยธา ส่วนระบบรางมีบริษัทไชน่าเรลเวย์คอนสตรักชั่นหรือว่า ซี อาร์ ซี ซี ดำเนินการ ทั้งโครงการจะใช้เวลาสร้างประมาณ ห้า ปี คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงสถานีพญาไทถึงดอนเมือง ยี่สิบสอง กิโลเมตร จะส่งมอบพื้นที่ไม่เกิน สี่ ปี ตามแผนเปิดบริการในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้านนายสุจินต์ เชาวสิริกุล รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถ การรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากลุ่ม ซี พี จะทำแผนการเข้าเทคโอเวอร์ แอร์พอร์ตลิงค์ ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณา ทั้งก่อนและหลังการรับโอนโครงการ จะต้องทำอะไรบ้าง จะมีที่ปรึกษามาตรวจสอบความพร้อมก่อนจะเข้ามาเดินรถในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ทางเราจะนำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ